ปิดบริการ
ขวานี่แหละพี่บอลไปขวาดีกว่ามันย้อนออกไปไม่ได้
เฮ้ยไม่แน่พอไปสุดซอยอ่ะ
ตันตัน พี่ผมมอไซค์
เฮ้ยไม่ได้ รายการอะไรครับเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ในชลบุรีแล้วก็ยังไม่ได้กินข้าว
เป็นมื้อเที่ยงที่ยังไม่ได้กินข้าวเช้าอ่ะ
ไม่กินอะไรเลย
และทุกครั้งทุกครั้งที่มาถ่ายงานที่นี่ก็จะมีคนถามว่าไปกินอะไรกันดี แล้วก็ไม่ได้คำตอบวันนี้ที่เราจะมาถ่ายกันก็คือพาไปกินข้าวแต่ที่ไหนกันดี
กินอะไรดีครับ
ชลบุรีมีอะไรอร่อยพวกคุณอยู่ชลบุรีเนี่ย
ข้าวหลาม ไม่ข้าวหลามก็ผมอะ
อะไร
เฮ้ย
ชงเข้าตัวเองซะแล้ว
เออถามผมนะขับเข้าเมืองชลอ่ะร้านของกินที่ที่กินสมัยพ่อแม่อะไรเงี้ยซึ่งเป็นร้านแบบเก๋าๆหน่อยอ่ะ
บ้านบ้าน
เออบ้านๆอ่ะก็มีเยอะ
ไปเร็วๆเลยไหม
ได้บ้านตองอยู่ใกล้ๆโซนนั้น
เอางี้ด้วยกันระหว่างขับรถไปเจอร้านไหนจิ้มร้านนั้นเลยเอางี้ไหม
ก็ส่วนใหญ่อะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้าเมืองชลกันร้านเก่าแก่ที่เราจะไปกินเนี่ยเป็นร้านอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าร้านอะไร
ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อรายการ
ใช่ถ่ายไปเรื่อยคล้ายๆกับพูดไปเรื่อย
ไปเราไปดูกันว่าร้านในเมืองชลที่เป็นร้านแบบเก่าแก่ต้นตำรับเนี่ยมันจะมีร้านไหนเปิดอยู่บ้างช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่งสิ่งที่ผมไม่เคยไปกินนานแล้วอ่ะคือป้าอ่อนนะเว้ย
อ่อน
เป็นร้านเอาอาหารทะเลอ่ะมาทำเป็นข้าวจานเดียว
อืม ใช่
มีทอดกระเทียมมีผัดกะเพรา มีไข่ปลาเนื้อกั้งเนื้อปูอะไรเงี้ยแล้วมาทำเป็นอาหารจานเดียวซึ่งป้าอ่อนอ่ะดังดังไปทั่วนะแล้วผมอ่ะเคยไปกินเมื่อนานมาแล้วแล้วก็ไม่ได้กินอีกเลยแล้วก็
อืมปู จะมีก๋วยเตี๋ยวปลาแถวตรงข้ามโรงเจ ร้านนั้นเจ้าเก่าเลยแล้วก็ขาดไม่ได้อะไรนะข้าวหมูแดงหมูกรอบนะปีชา
อืม โอ้อันนั้นอันนั้นตำนานกว่า
ใช่
พี่โออยากกินอะไรที่พูดมา
วันนี้เราจะไปกินร้านอาหารป้าอ่อนที่ชลบุรีกันเราไปดูกัน ว่าร้านป้าอ่อนอยู่ตรงไหน
การจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ยแม่งมีปัญหาว่าเราต้องกินข้าวก่อนแล้วเราจะกินอะไรเพราะฉะนั้นเออใครมีมีร้านเด็ดๆย่านชลบุรีนะครับอยากให้เราไปแบบถ่ายที่ไหนหรือไปกินลองไปกินดูหรือคุณเปิดร้านอยู่แถวนี้นะคุณคอมเมนต์มาบอกนะผมจะไป ผมจะได้ไม่ต้องคิด
แบบปักหมุดมาแล้วไปเลย
เออ
จริงๆนะร้านป้าอ่อนอยู่ฝั่งขวามือในซอยนะพี่แต่เราตรงไปเข้าตรงนั้นดีกว่า พี่ตรงไปเลยพี่ตรงไป นี่รูมเล็ก
ร้านป้าอ่อนอยู่ในซอยเนี่ยนะ
ใช่เดี๋ยวมันทะลุไปหน่อย นี่ร้าน
อ่ะนี่ครับปากทางจะเป็นร้านทองกับเซเว่นนะครับเราเลี้ยวเข้ามาอันนี้เขาเรียกว่าวัดอะไรนะ
ยาจีน ร้านทอง อืม มาเส้นนี้ เส้นนี้สะดวกสุดวัดกำแพง
วัดกำแพง
ซอยเล็กๆนี่มีร้านอาหารเต็มไปหมดเลยนะ
น่ะ หลังคาเขียวอะ
เอ้ยนี่ไงป้าอ่อนครับปิดบริการ
จริงปะเนี่ย
จริงวะเนี่ย
เฮ้ยปิดเหรอ
จริง กินอะไรดี
เป็นนี้มันเล็ก
ทุกคนครับ
ร้านแรกเอาแล้ว
ทุกคนครับร้านป้าอ่อนวันนี้ที่เรามาปิด
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
วันนี้ป้าอ่อนปิดเราเปลี่ยนแผน
ผู้พายังไกล
ขวานี่แหละพี่บอลไปขวาดีกว่ามันย้อนออกไปไม่ได้
ไม่ใช่
เนี่ยแล้วก็เห็นกุ้ยช่ายขวามือข้างหน้าป่ะโคตรอร่อย อืมโคตรอร่อย
รวบเลยไหมพี่
เฮ้ยแวะชิมก่อนได้โห
อร่อยนะเนี่ยอร่อยมาก
เราแวะชิมกุ้ยช่ายกันก่อนครับ ลองท้องด้วยกุ้ยช่ายทอดเจ้าเด็ด
damage กลิ่นมันจะรุนแรงมากตรงไปเลี้ยวซ้ายพี่บอล
โอเคเราเปลี่ยนแผนมากินก๋วยเตี๋ยวกันตอนนี้
ก็ขวาขวาขนาดซ้ายเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งซ้ายแต่จำไม่ได้แล้วนะว่าใช่ซอยนี้ไหม
อืม
เอาจริงนะ แม่งเหมือนร้านที่อยู่ตรงนี้เลยอะ
อย่าบอกนะ
แม่งเหมือนร้านที่อยู่ตรงนี้เลยอะ
ทำไง ไปต่อ
ยังไงอะผมไปผมไปไหนก่อนตอนเนี้ย
เจ๊งแล้ว
กลับรถ
เฮ้ยไม่แน่พอไปสุดซอยอ่ะ
ตันตัน ดูดิแก้ววะ
เดี๋ยวนะ
ปกติผมมอไซค์
เฮ้ยไม่ได้
อุ้ย
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ตามแล้ว
รายการอะไรครับเนี่ย อามาหลงรายการอะไรครับเนี่ย โอ้ยต้นกล้วยโหแล้วแม่งแคบมาก
เอาละครับ ร้านก๋วยเตี๋ยว
รายการพามาหลงครับ
หิวไส้จะขาดแล้วเนี่ย
ถ้าไปขวาก็มีมงคลห่านพะโล้
เราไปไหม
นะ
ร้านห่านพะโล้ครับ
พอไปถึงร้านปิด
เปิดดิ ดูนี่
เปิดเปิด
เปิด
เฮ้ยเปิดไว้
มงคล
ไปฮะถึงร้านแล้วครับมงคลห่านพะโล้ใครไม่เคยกิน
ไม่ได้ช่างแม่ง
ประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยสั่งอาหารเรียบร้อยแล้วอันนี้อันนี้ที่แวะกันเมื่อกี้ที่ไปหลงกันมานะลองกินดู
จิ้มก็อร่อยนะ
ใช่ อืม อืมไฟตำดีมากเลยผัดกำลังดี
วิธีกินมันต้องกัดมันมีรูก่อน
ไม่รู้แล้วยังไม่สู้เลย ผมไม่รู้แล้วเข้าเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อืม
เดี๋ยวยื่นไป
อร่อยครับ
อร่อยครับ
เดี๋ยวไปรอดูกับข้าวมาเสิร์ฟว่ามีอะไรบ้าง
ตอนนี้เมนูก็ลงโต๊ะเรียบร้อยนะครับประเดิมกันด้วยเจ้าบะหมี่อบขาห่าน
อุ้ย
โอ้ยมันจะเป็นผืดๆอย่างนี้ครับ
อุ้ย
ยุ่นยุ่นอย่างนี้ยุ่นยุ่นเจลลี่เจลลี่หน่อยครับเอาเมนูต่อไปฮะห่านพะโล้หนังจะหนากว่าเป็ดนิดนึงครับแต่น่ากินนะ
ครับ ครับ กินยากนะ
อันนี้เนี่ยไส้แก้วนี่คือทีเด็ดใครชอบแบบกรุบกรุบต้องไส้แก้วจิ้มกับน้ำส้มหน่อยเนาะอันนี้เป็นขนงผัดหมูกรอบฮะเมนูร้านข้าวต้มครับกระเพาะหมูตุ๋นยาจีนแล้วก็
ต้องดีครับ
บะหมี่เป็ด
เป็ดพะโล้อ่ะโอเคขออนุญาต
มันมีเป็ด เดี๋ยวเป็นเป็นวันอ่ะ
ลุยฮะ หาพะโล้ก่อนเลย กินนิดนึงฮะ
อืม
หนึบนุ่มมาก ปากจะพองไหมอะ อันนี้หอมมากหอมหอมเค็มๆเนี่ยอร่อยขอพริกเผาไว้ดิ
อ่า
คนไหนชอบกินเผ็ดให้เอาพริกเผาใส่น้ำต้มฮะเพิ่มเพิ่มรสจัดจ้านเข้ามาในน้ำต้มนิดนึง
สูตรลับ
เนี่ย
ไม่เคยลองเหมือนกัน
เออ
ไม่เคย ต้องลองเพิ่มความจัดจ้าน
อืม
ใช่ดีไหม
ไม่คือ the best เลยกรุบมากหอยจ้อหอยจ้อ
เฮ้ยหอยจ้อมาแล้วโอ้โห
อันนี้แฮก
กรอบเลยฮะ เอ้าเนื้อปูฮะเป็นก้อนๆแบบนี้ ขึ้นเลย ร้อนเราไม่รู้ อืมข้างนอกกรอบข้างในแห้งอร่อย เนื้อห่าน
พะโล้ไม่เหมือนครับ ผมว่าเนื้อมันจะข้นๆหน่อย texture ไม่เหมือน
อืม สัตว์ประเภทนี้เป็ดห่านอ่ะมันจะมีกลิ่นของมันนะนะเวลาเคี้ยวอ่ะแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่เหมือนเป็ดร้อยเปอร์เซ็นต์นะเป็นพะโล้ที่แบบมีความหอมความเค็มก็โชว์ตุ๋นจีนหน่อยผมว่าน่าจะเด็ด
ใช่
กระเพาะหมูกับกระดูกหมู
อืม เขาตุ๋นหนึ่งเครื่องมากครับเนี่ยเข้มข้นเลยครับ แต่เครื่องเทศเครื่องปรุงเออเห็นน้ำซุปไม่ใสแต่ว่าไม่ใสนะ
พริกไทยโดดขึ้นมาเลยรากผักชี ยาจีนกลิ่นกระเทียมเหมือนคุณกินก๋วยจั๊บเยาวราชความเผ็ดมีความหอมนะผมรู้สึกว่าผมชอบเลยนะไส้แก้วห่านพะโล้แล้วก็ตุ๋นยาจีน ดี
ถ้ามาที่นี่ต้องลอง
แปดร้อยเจ็ดสิบใช่ป่ะครับ
ค่าเสียหายวันนี้ไม่รุนแรงนัก
เรียบร้อยครับไป ขึ้นรถครับเดี๋ยวเราไปรีวิวต่อบนรถกัน มงคลห่านพะโล้มีเมนูที่ผมชอบห่านพะโล้กับไส้แก้วเนี่ยผมผมว่าอร่อยรสชาติไม่เหมือนเป็ดนะเนื้อห่านเนี่ยมันจะมีความหยุ่นกว่าหนังนุ่มกว่าแน่นกว่าแล้วก็รสชาติเข้มข้นกว่าแล้วก็ในเมืองชลเหมือนจะมีแค่ร้านเดียวป่ะ
แน่น
ใช่ครับมีแค่ร้านเดียว
ที่ผมรู้นะ
เออเท่าที่รู้นะเหมือนจะมีแค่ร้านห่านพะโล้อยู่ร้านเดียว
อยู่มาเราก็ ร้านเดียว
ใครไม่เคยกินห่านมากินห่านได้
ก็ไม่แพงเลยนะ
ไม่แพงไม่แพง
ตอนไม่ได้ออก
ตะกี้กินกันห้าคนแปดร้อยเจ็ดสิบบาท
ไม่แพงนะ
ไม่แพงครับ
ไม่แพงไม่แพง
อิ่ม
อย่าลืมกดไลค์
กด
subscribe
ใช่แชร์
Subscribe ครับ
และอย่าลืมกดถูกใจให้กับรายการเราด้วยไปละ
สวัสดีครับ
เห็นครับ